tabongdon channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาอัพเฟิร์มแวร์ของตัว Nintendo Switch กันนะครับผม ตรงนี้นะครับเฟิร์มแวร์ของผมนะครับ ตัวตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ผมจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเฟิร์มแวร์ของผมเป็นเฟิร์มแวร์อะไรนะครับ ของเก่านะครับตรงนี้ สิบหกจุดศูนย์จุดสอง นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะอัพเป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ กันนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาอัพกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ปิดเครื่อง Nintendo Switch ไปก่อนนะครับผม หรือไม่ก็เดี๋ยวเรา restart ทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาโหลดไฟล์กันเลยนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผม เอ่อ standby ตัวเครื่องไปก่อน ปิดหน้าจอไปก่อนนะครับ แล้วก็มาที่โน้ตบุ๊กกันเลยครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ Facebook นะครับของพี่แมวนะครับ อันนี้นะครับ ของพี่แมวเหมียวนะครับผม ตรงนี้ครับ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้านี้ให้เราค้นหานะครับ มากดที่ตรงด้านล่างขวามือนะครับ จะเห็นเป็นตัวแว่นขยายนะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ แล้วกด Enter คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาที่กระทู้ของพี่แม่เขาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเราจะใช้กระทู้ตัว ตัวตัวโพสต์ตัวนี้นะครับ ของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ คลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ ก็ตามที่พี่แมวเขาบอกเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เวลาเราอัพเฟิร์มแวร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ถอดเมมนะครับ ก่อนหน้านี้หลายคลิปเลยนะครับ ผมจะถอดเมมมาเสียบไว้ที่ พี ซี ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำแบบเสียบเข้าคอมนะครับ โดย โดยในการรันตัว ตัวนี้ครับ ตัว ตัวเฮนตัวนี้ครับ นะครับ นะครับ ทุกคนก็ดูด้าน เอ่อ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ความคิดเห็นนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ พี่แมวเขาจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ของคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ให้เราลิงก์แรกนะครับ จะใช้ไม่ได้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาอีกทีหนึ่ง ใช้เป็นลิงก์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะ connect ที่ตัว Google Drive นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกโหลดนะครับ ตรงนี้เป็น Atmosphere ตัว หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เห็นชัดไหมครับ หน้านี้นะครับ พอมาเด้งหน้านี้เสร็จเรียบร้อยก็คือให้เราคลิกตรงดาวน์โหลดต่อไปนะครับ ตรงนี้ เมื่อคลิกเรียบร้อยแล้ว ถ้าโหลดเรียบร้อยแล้วไฟล์จะเป็นไฟล์หนึ่ง หนึ่งกิกนะครับ เมื่อโหลดเรียบร้อยแล้วก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ เห็นไหมครับ เป็นไฟล์นี้นะครับ Atmosphere ตัว หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับ ให้เราแตกไฟล์นะครับ คลิกขวานะครับ ที่โฟลเดอร์ที่เราโหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็เลือกตัว พอดีผมใช้ Windows สิบเอ็ด นะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้ครับ Show More Option นะครับ แล้ว Extract To นะครับ ผมใช้ Extract To ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เลือกนะครับ อันนี้คือเป็นการแตกไฟล์ออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ไม่นานมากครับผม แตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาที่ This พี ซี นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ปิดไปแล้วเนาะ เพราะเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดไปนะครับ ครับผม เมื่อเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่ เจอ นี่ ให้เรามาที่สวิตช์นะครับ สวิตช์นี่คือ ชวบสวิตช์นี่คือของผม ของผมคือ รันไว้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ run Atmos อยู่นะครับ ตรงนี้คือเดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้กันนะครับ ให้กดปุ่ม power นะครับ แช่ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา restart เครื่องนะครับ เลือก re- เลือก power option นะครับ แล้วก็เลือก restart นะครับ แล้วก็เตรียมกดปุ่ม volume ลบนะครับ เมื่อเห็นโลโก้ของพี่ไมล์กดลบได้เลยครับ ทีหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่เราก็จะเข้ามาหน้าตัว ตัว ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวเฮนตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก to นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้คือเราจะต่อ Nintendo กับโน้ตบุ๊กกันเลยนะครับ โดยที่ไม่ไม่ต้องถอดเมมเนาะ เลือก Tool เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เลือก ยู เอส บี Tool นะครับ ตรงนี้ ครับผม พอมาหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ เอส ดี card ซ้ายมือนะครับ ครับ จะได้หน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรานำสายนะครับ ตัว ตัว Type C นะครับ เสียบระหว่าง Nintendo กับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นไดร์ไดร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราก็ทำการเสียบสายเลยนะครับผม แล้วก็มาต่อทางนี้อีกทีนะครับ ต่อที่คอมพิวเตอร์อีกข้างด้วยนะครับ ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ Nintendo นะครับ แล้วก็มาเสียบอีกด้านหนึ่งที่โน้ตบุ๊กนะครับ เป็นไงครับ ดูหน้าจอที่คอมพิวเตอร์นะครับ จะขึ้นไดร์ไดร์หนึ่งมานะครับผม ตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่จะไม่มีนะ พอเสียบแล้วไดร์มันจะขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ คลิกขวาเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการลบสองโฟลเดอร์นะครับ เห็นไหมครับ Atmosphere กับตัว Bootloader นะครับ ลบไปเลยนะครับ แต่คนที่มีพวกสูตรนะครับ ก็ตัว Atmosphere เนี่ย จะต้อง จะต้อง backup ตัว Content ตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ โฟลเดอร์ Content นะครับ เห็นไหมครับ อย่าลืม backup โฟลเดอร์ Content ไปด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ backup ก่อน แต่เมื่อสักครู่ผม backup มาแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็จะลบ ลบ อ๋อ ก็ cut มาเลยครับผม หรือ Copy ก็ได้ครับ แล้วก็วางไว้นะครับ ตรงนี้ อ่า เรา backup กลับมาก่อน โอ้ เยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้ ตั้งสี่กิกเลยของผมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอ backup โฟลเดอร์ content กันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวสวิตช์ก็ status ก็ยังเป็นการ connect กันอยู่นะครับ วิธีนี้ก็สะดวกนะครับ ไม่ต้องมาถอดเมมให้ยุ่งยากนะครับ ตรงนี้ง่ายไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาทำวิธีนี้กันนะครับ แล้วก็นะครับต้องแจ้งทุกคนนะครับว่า ตัว Drive F ตัวนี้นะครับ ครับผมที่ขึ้นสถานะขึ้นมาเนี่ยเป็นเมมนะครับเป็น เอส ดี card นะครับ เอส ดี card ของผม ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ก็เลยขึ้นมาเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนจะต้องเผื่อพื้นที่เมมให้ด้วยนะครับผมนะครับ ก็เผื่อสัก สองกิกหรือสามกิก สองกิกหรือสามกิกก็ได้นะครับ เพราะว่าไฟล์ ตัวที่เราจะก๊อปเข้าไปเนี่ย ความจุก็ ประมาณหนึ่งกิกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องมีพื้นที่ก๊อปไฟล์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผม ตรงนี้นะครับจะ backup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใกล้แล้วอีกสิบวินาที นะครับ ทำไปพร้อมๆกันนะครับ เราก็ไปที่หน้า Drive F นะครับ ของผม Drive F เนาะก็คือตัวเมมนะครับ เข้าไป Open ผมจะลบ Bootloader ออกก่อนเลยเนาะ นะครับ ผมก็ถ้าผมลบผมก็จะกด Shift Delete Bootloader ผมลบทิ้ง Atmos เนี่ยคือเดี๋ยวผมลองเหลือ Content ไว้โฟลเดอร์เดียวแล้วกันนะครับ กด Control อ่านอกนั้นก็ลบ ข้างในหมดเลย อ่าเหลือ content ลองดูดิ แล้วหลังจากนั้นก็ไปไฟล์ ไฟล์นะครับ ที่เราโหลดมา Atmosphere หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ เข้าไป นะครับ Copy ไฟล์ทั้งหมดนะครับ นะครับ Copy ไฟล์ทั้งหมด Ctrl A นะครับ แล้ว Copy Ctrl C หรือไม่ก็ Show More ตัวนี้ แล้วกด Copy นะครับ แล้วก็ อ๋อ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ Copy ไฟล์ทั้งหมดนะครับ ในหน้านี้ลงไปวางในเมมนะครับ ในหน้าแรก แต่ผมจะไม่ใช้โฟลเดอร์นี้นะครับ พอดีโฟลเดอร์นี้ ตัว ตัวตัวนี้นะครับ ตัว Retro ตัวนี้ มันเป็นโปรแกรมจำลองนะครับ เอาไว้เล่นพวก เอ่อ พี เอส หนึ่ง พี เอส สอง อะไรพวกนี้ หรือไม่ก็เป็นเกมบอยอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็จะยังไม่ก๊อปตัวนี้ นะครับ ตรงนี้ นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผม delete ไปก่อนเลย เพราะผมไม่ได้ใช้ แต่ถ้าทุกคน เล่นนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ตรงนั้นนะครับ ผมก็ Ctrl A Copy กันเลยนะครับ Show more option Copy นะครับ แล้วก็ไปวางที่เมม นะครับ เปิดเมมมาคลิกขวา Open นะครับ คลิกขวา คลิกขวาที่พื้นที่โล่ง แล้วก็โชว์มอ แล้วก็กดวาง เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ กำลังก๊อปวางกันอยู่นะครับ ประมาณ สองนาทีครึ่ง นะครับ ตรงนี้ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สองนาทีครึ่งนะครับ ตรงนี้ ยังชัดอยู่เนาะ ตัว Nintendo Switch ก็ยังต่อสถานะ Connect อยู่นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็คือการอัพเฟิร์มแวร์นะครับ ตัวเครื่อง Nintendo นะครับ เป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับ เป็น สิบหกจุดศูนย์จุดสอง วันนี้เรามาอัพเฟิร์มแวร์เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เฟิร์มแวร์ตัว สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ กันนะครับ จะได้เล่นเกมใหม่ นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวรอประมาณ ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเขาขึ้นคำสั่งอะไรมา เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดู นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ทำ Emunan นะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ emu mmc นะครับ การทำ Emunan ก็คือสามารถที่จะไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ของผมได้นะครับ อันนั้นก็คืออธิบายนะครับ วิธีสร้าง นะครับ ตรงนั้น นะครับ แล้วก็ จะบอกว่าโฟลเดอร์ อ๋อ อันนี้นะครับ ให้เราทับไปเลยนะครับ ให้เลือกนะครับ ตัว replace ไปเลยนะครับ คลิกได้เลย ชัดไหมเอ่ย อ่ะ คลิกไปเลย มาที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ J K S V ตัวนี้จะเป็นโฟลเดอร์ที่ Backup Save Game นะครับผม นะครับ รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็สำหรับตัวแอป Tinfoil อะไรพวกนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ต้องต้องแจ้งไว้ก่อน เพราะว่า เรื่องเรื่อง ROM เกมหรือว่าตัวเกมเนี่ย เวลาผมโหลดผมจะไปโหลดตรงกับเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาลงที่เครื่อง Nintendo Switch เลยนะครับ ผมไม่ได้เช่าเซิร์ฟหรือว่าเข้าไป config ของตัว Tinfoil นะครับ เพราะว่าเครื่อง Nintendo Switch ผมเนี่ย ไม่เคยต่อเน็ตเลย นะครับ ไม่เคยต่อ Wi-Fi เลย นะครับ ตรงนี้ก๊อปก๊อปกันเรียบร้อยแล้วใกล้แล้วครับผม ก็จะใช้เวลาประมาณนี้ นะครับ อีก ห้า วินาที อ่า มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เนาะ ก็คือ เอ่อ ที่ได้นะครับ เห็นไหมครับ Atmosphere ก็อยู่เหมือนเดิม นะครับ คอนเทนต์ยังอยู่ เนาะ แล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือโฟลเดอร์ข้างบนนี้นะครับ เป็นตัวโฟลเดอร์เฟิร์มแวร์นะครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ แค่นี้นะครับ เท่านั้นเอง ตรงนี้คือเราใช้เวอร์ชัน Atmosphere ตัวเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ ปิดไปนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ของผมก็เลือกเนี่ยครับ พอผมปิด ปิด This พี ซี ไปนะครับ ในหน้านี้ อันนี้มันเป็น ตัวไดรฟ์ใช่ไหมครับ ผมก็จะมา เอ่อ eject ออกนะครับ ก็คือ ใช้ตรงด้านล่างขวามือนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะมีโฟลเดอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ มีไอคอนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ คล้ายๆตัวแฟลชไดรฟ์ คลิกซ้ายเข้าไป แล้วก็ eject ออก ครับผม eject เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับ ก็ถอดสายได้เลยเนี่ยครับ ดิส ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า disk eject นะครับ ครับผม แล้วก็ถอดสายได้เลย ครับ ตรงนี้ แล้วก็ถอดสายตรง Nintendo Switch ได้เลยนะครับ เมื่อ เมื่อถอดสายสวิตช์เรียบร้อยแล้วให้กด ปุ่มด้านบนนะครับ ตัว power นะครับ กดแช่ไว้นะครับ ปิดเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ครับผมหลังจากนั้นนะครับ รอสักครู่หนึ่งให้เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ กดปุ่ม power ครับผมรอ รอบูตเครื่องนะครับ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูไว้ว่าเครื่องเปิดขึ้นหรือเปล่านะครับ มี error อะไรไหมนะครับ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตรงนี้ สะท้อนไหมเอ่ย ไม่ค่อยสะท้อนเนาะ เห็นชัดนะครับตรงนี้นะครับ อืม เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเฟิร์มแวร์อะไรนะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ Setting เลื่อนลงมาสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ เฟิร์มแวร์ตัวเครื่องนะครับ ยังเป็น สิบหกจุดศูนย์จุดสอง นะครับ แต่ Atmosphere ตัวนี้อัพขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น หนึ่งจุดหกจุดสอง เห็นไหมครับ หนึ่งจุดหกจุดสอง เรามาถูกทางแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราอัพเฟิร์มแวร์กันเลยนะครับ อัพเฟิร์มแวร์ไงใช่ไหมครับ ให้เราเข้ามาที่ตัวอัลบั้มนะครับ เข้ามาอัลบั้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาที่ Daybreak นะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ Daybreak นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม A นะครับ Run Daybreak Install นะครับ กดตามนี้เลยนะครับ ปุ่ม A นะครับ เลือกโฟลเดอร์แรกเลยนะครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ เห็นไหมครับ Continue นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเนี่ยเลือกตัวนี้ได้เลยที่เขาเลือกมาให้กด A ขวามือนะครับ กด A กด A อีกที กด A นะครับ รอครับ อัพเฟิร์มแวร์แล้วครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะ อ่า เป็นการอัพเฟิร์มแวร์แล้วนะครับ อืม ก็ง่ายดีนะครับ วิธีนี้ไม่ต้องถอดเมมให้ให้ยุ่งยากเนาะ แล้วก็สล็อตเมม สล็อตเมมด้านหลังของตัวสวิตช์ก็ไม่ค่อยเสียด้วย ไม่ถูกถอดออกบ่อย ผมว่าวิธีนี้ก็สะดวกสบายดีนะครับ เชื่อมต่อกันง่ายเลย เห็นไหมครับ หัว Type C นะครับ สายผมหัว Type C นะครับ มีสองหัวเลย ไอตัวนี้ก็ใช้ตัวแปลงนะครับ ก็ใช้ได้ปกติ ตัวแปลงก็คือจาก ยู เอส บี นะครับ สามจุดศูนย์ ก้นเขาก็เป็น Type C เอาแปลงใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ ต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอืม วิ่งแล้ว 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 บางคนตกใจ เอ๊ะ ทำไมเครื่องเรานิ่งจัง เนี่ยครับ ผมก็นิ่งเหมือนกันเนาะ แล้วตัวเครื่องก็จะ install เข้าไปไวเหมือนกัน install เสร็จเรียบร้อยแล้วอืม รอสักระยะหนึ่ง รอ รอก่อนเนาะ รอเหมือนกัน อ่า ครับผม ผมก็จะคลิก Reboot อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่า boot boot ได้ไหม แล้วได้เฟิร์มแวร์อะไร หรือว่าติด Error อะไรหรือเปล่า นะครับ เราจะได้รู้กันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนทำตามผมตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ นะครับ ถ้า Error นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโฟลเดอร์ Content ตรงนั้นนะครับ ที่ที่ผมบอกว่าให้ backup ไปก่อนนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ลบเนาะ แต่ถ้าให้ ถ้า ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าให้ชัวร์ ก็สามารถที่จะลบ content ตัวเดิมออกก่อนก็ได้นะครับ โฟลเดอร์ตัวนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ error จะอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบาง บางโฟลเดอร์ข้างใน content เราเนี่ย อาจจะมีโค้ด error ครับ หรือว่าสูตรเกม เพราะว่าสูตรเกม แล้วก็ตัวแปลภาษามันอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ แล้วดีอย่างครับว่าเครื่องผมเนี่ยไม่ได้ลงธีมอะไรนะครับ ตรงนี้ ตัวธีมผมไม่ใช้เลยครับ เพราะว่า เพราะว่าเวลาอัพเฟิร์มแวร์ครั้งหนึ่ง ธีมก็ต้องอัพต่อ มัน มัน เอ่อ ตรงนี้ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ลงธีม ก็คือใช้ธีมปกติธรรมดานะครับ ความ error อะไรพวกนี้ก็จะน้อยมากนะครับ ตรงนี้นั่งรอกันนะครับ ก็เป็นไงครับ เราจะได้เฟิร์มแวร์ สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ใช้เวลานิดหน่อยไม่นานมากนะครับ อันนี้สาย Type C Type C นะครับ ก็เป็นสายชาร์จมือถือนะครับ เส้นหนานิดนึงนะครับ ถ้าสวิตช์ต่อกับโน้ตบุ๊กไม่ได้นะครับ ก็ให้เปลี่ยนสายนะครับ ตรงนี้นะครับ สายต้องมีคุณภาพนิดนึงนะครับ อ่า เราเข้ามา ปรากฏว่าไม่ error อะไรเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่เฟิร์มแวร์กันเลย ปรากฏว่าได้แล้วครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ ครับ Atmosphere หนึ่งจุดหกจุดสอง อี นะครับ ทำ Imminent ด้วยเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็สำเร็จแล้วไม่มี Error อะไรทั้งสิ้นนะครับ เล่นเกมได้เลยนะครับ ความจุของ เมมผม ก็เหลืออีก สี่ กิกนะครับ ครับผม ตรงนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ชมคลิปนี้ ตรงนี้ก็จะได้เฟิร์มแวร์ตัวใหม่แล้วนะครับ เฟิร์มแวร์ตัวใหม่ สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ นี่คือเพิ่งออกเลยนะครับ ตอนปลายเดือน ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะ พอดีผมไปต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ทำคลิป เพิ่งมาทำคลิปตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ สามารถทักมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิปหน้า ก็จะลง จะลงวิธี การลงเกมนะครับในสวิตช์โดยที่ โดยที่อะไรครับ โดยที่ไม่ต้องถอดเมมไปลงกับโน้ตบุ๊กแล้ว เดี๋ยวเราจะต่อสายแบบเนี้ย นะครับ แล้วก็ลากเกมลง Nintendo กันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ ถ้ายังไงชอบเกมไหนนะครับ ถูกใจเกมไหนก็อุดหนุนนะครับ ของแท้นะครับ ตลับแท้เล่นกันได้นะครับ ตรงนี้เราก็ แค่เป็น เอ่อ การศึกษานะครับ แล้วก็เป็นการที่ เอ่อ มา ดูเกมหรือว่าเปิดเกมดูที่ว่าเกมไหนน่าจะสนุก ถ้าสนุกเราก็ซื้อเก็บไว้นะครับ แล้วก็เป็นการสนับสนุน ไปด้วยในตัวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ชมคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ตรงนี้ผมก็โหลดเกมไว้เยอะเหมือนกันนะครับ นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ